สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ฉันจะมาแนะนำวิธีการสร้างอุ้งเท้าแมวที่น่ารักให้ทุกคนค่ะ ถ้าใครสนใจมาตามฉันไปสร้างกันเลย การสร้างอุ้งเท้าแมวของวันนี้จบลงแล้วนะคะ เพื่อนๆที่ชอบวิธีการของวันนี้ขอกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ แล้วค่อยเจอกันคราวหน้าค่ะ บ๊ายบาย